อาการเตือนว่าพังผืดมาแล้ว ภาวะพังผืดรัดซิลิโคน Capsular Contracture มักแสดงอาการค่อยๆ ชัดขึ้น เช่น รู้สึกเจ็บหรือปวดตึงหน้าอก คลำแล้วหน้าอกเริ่มแข็งกว่าปกติ ทรงหน้าอกผิดรูปหรือไม่สมมาตร บางรายมีอาการกดแล้วเจ็บชัดเจน หากมีอาการเหล่านี้ควรรีบเข้าพบแพทย์ เพื่อประเมินและรักษาแต่เนิ่นๆ ก่อนที่พังผืดจะรุนแรงจนต้องผ่าตัดแก้ไขค่ะ อย่าคิดว่าเสริมหน้าอกแล้วจะสวยตลอดไปนะคะ ถ้าเริ่มมีอาการเหล่านี้ต้องรีบเช็คด่วน หน้าอกแข็งตึง คลำแล้วไม่เป็นธรรมชาติ เจ็บหรือปวดร้าวเวลาเคลื่อนไหว ทรงหน้าอกเบี้ยว ไม่เท่ากัน นี่คือสัญญาณของพังผืดรัดซิลิโคนที่กำลังมาเยือนค่ะ อย่าปล่อยให้หนักจนต้องแก้ใหญ่ รีบปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะ siri care center ผู้เชี่ยวชาญดูแลหน้าอกหลังศัลยกรรม ให้คุณมั่นใจว่าหน้าอกนิ่มสวยและปลอดภัยเสมอ ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ siri care center ซอยศรีนครินทร์ 40 ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ